มีเพื่อให้มันมี มีเพื่อประดับบารมี แต่ไม่ได้มีเพื่อให้มัน create value ซึ่งอันนั้นขัดแย้งกับ Creative Convergence ถ้ามีแล้วมันต้อง perform นะฮะ ถ้ามีแล้วเพื่อสักให้แต่มีอย่างเดียวผมว่าอย่าเพิ่งมี ตั้งโจทย์ให้ชัดก่อนนะครับ เพราะว่าผู้บริโภคปัจจุบันนี้เนี่ยนอกเหนือเขาจะเป็นคนซื้อของกับเราแล้วเนี่ยนะครับ เขาเป็น producer เขาเป็น conversationalist เขาเป็น researcher เขาเป็น self promoter เขาเป็น curator เขาเป็น connector เขาเป็น everything นะฮะ consumer ไม่ได้ king อย่างเดียวนะครับ เขามาทั้ง royal family เลยฮะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเรามองนะครับ วิวัฒนาการ สิบ ปีที่ผ่านมาเราเคยคุยกันว่า consumer is king content is king conversation is king แต่ตอนนี้ตกลงอะไรเป็น king อะไรเป็น queen ผมผมเริ่มงงแล้วฮะ แต่ผมรู้อยู่อย่างหนึ่งคือว่าเขาสำคัญ และเขาจะเป็นตัวผลักดันความสำเร็จของธุรกิจเรา ถ้าเกิดว่าเรา connect กับเขาได้ถูกโฉลกและรู้กาลเทศะนะครับ Forrester บริษัท Research ระดับชาติทำงานกับ Google ล่าสุด ถามนักการตลาดถามผู้บริโภคนะครับ เขาถามว่าไอ้สิ่งที่เราคุยกันในโลกออนไลน์เนี่ยนะครับ แบรนด์กุมบังเหียนอยู่สักกี่เปอร์เซ็นต์ น่ากลัวมากเลยนะฮะ ไม่ว่าคุณจะทำอะไร คุณจะมีเครื่องไม้เครื่องมืออะไรในโลกออนไลน์ ที่คุณจะมาเอามา converge กัน เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ในแง่ของ creative ที่ impact กับตลาดเนี่ยนะฮะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์คุณ control ได้ ที่เหลือ หนึ่งในสี่ผู้บริโภค control ห้าสิบสี่ไอ้พวก opinion leader เป็นคน control เพราะฉะนั้นถ้าเกิด factor ของการทำแผนการตลาดทุกวันนี้ยังมา SWOT analysis objective นะครับ strategy target audience customer profile demographic psychographic อายุ ยี่สิบห้าถึงสี่สิบ อยู่ในเมือง ชอบความ อย่าคิดแบบนี้ฮะ คิดแบบนี้เนี่ยฟิลิปคอตเลอร์ไม่ลงช่วยท่านทำให้ท่านเกิดนิมิตนะฮะ ว่ามันจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จนะฮะ เพราะในความเป็นจริงเนี่ยไอ้ไอ้สิ่งที่คุณที่ถูกเรียนมาเนี่ยไอ้คนที่เป็น target group คุณฮะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ต้อง rethink แล้วนะครับ ว่าจะ converge อย่างไรให้เกิด impact นะครับ ผมไม่ได้ against technology นะครับ อย่าเข้าใจผมผิด ผมทำงานที่แรกเนี่ย ผมดูแลเรื่องออนไลน์นะครับ ในยุค ดอท คอม เมื่อเกิดใหม่ๆเลยนะฮะ ตอนที่แบบหน้าจอยังเป็นเขียวอยู่ ใครทัน ดี ไอ อาร์ แต่สิ่งที่มันอยู่แล้วมันมันมันจะอยู่ต่อไปนะครับ คือค่านิยม คือทัศนคติ คือความเชื่อ คือ culture value เป็นสิ่งที่เดี๋ยวมันจะอยู่กับเรา แล้วมันจะเป็นเรื่องที่คนจะช่วยเรา create หรือแม้กระทั่งตัวเราสามารถ create ได้แล้วก็แชร์นะครับ ถ้าเกิดเราดูนะฮะจากข้อมูลของ branding ในเครือเราเนี่ยนะครับ มุมมองของ convergence นะครับในมุมของแบรนด์นะฮะได้ถูกเปลี่ยนไปอย่างรุนแรงเลยนะครับ เราเอาข้อมูลนะครับในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม สำหรับคนอายุ ห้าสิบ นะครับ เราถามเขาว่าไอ้ไอ้แบรนด์ที่เป็น champion brand เนี่ยไอ้แบรนด์ที่เป็นแบรนด์ที่ทรงพลังไอ้แบรนด์ที่เป็นแบรนด์ที่คนชอบแซ่ซ้องอยากได้อยากซื้อเนี่ยคุณสมบัติควรจะมีอะไรบ้างคุณลองดูสิครับ มันเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับ functional และ feature offering หมดเลย quality reliability traditional trustworthy straightforward แต่พอเราถามกับพวกกลุ่มที่เป็น younger generation หน่อยในช่วงนั้นนะฮะ สังเกตไหมครับ มันออกมาเป็นแกนของ emotion มันเลยไม่เป็นเรื่องแปลกครับ เวลาเราทำ brand plan เราจะมี emotional benefit functional benefit แต่ในที่สุดแล้วมันไม่มีแม้กระทั่ง benefit อะไรเลย ถ้าเกิดว่า conversation คุณมันไม่โดนใจคน ถูกไหมฮะ สิ่งที่เราเจอนะครับ เราลองเอาข้อมูลตัวนี้มาเปรียบใหม่กับข้อมูลล่าสุดที่เรามีในปี สองพันสิบสอง เราปรากฏว่านะฮะ ไม่ว่าคนจะอายุอยู่ใน bracket ไหนของ demographic ออนไลน์เนี่ยมันทำให้เกิดการ converge กันในแง่ของ value นะครับ หมายถึงว่าไงฮะ หมายถึงว่าถ้าจะเจอพ่อแม่ของเราที่อายุ ห้าสิบบาท ห้าสิบ ปีแล้วยังเปรี้ยวอยู่ ยังส่งไลน์สติกเกอร์มาหาเราอยู่ ถูกไหมฮะ เริ่มจะมีพ่อแม่ใครครับที่สอนให้เล่น Facebook แต่เรารู้สึกไม่อยากจะ add พ่อแม่เข้ามาใน Facebook เลย เริ่มมีแล้วใช่ไหมฮะ เทรนด์ที่มันเกิดขึ้นทั่วโลกนะครับ Kids getting younger older เด็กมันโตเร็วขึ้น Adults defying their age ผู้ใหญ่พยายามเหยียบเบรกให้ตัวเองเด็กลงนะครับ เพราะฉะนั้นไอ้ convergence ในเชิง value เนี่ยมันเจอกันไปเรียบร้อยแล้วครับ จากข้อมูลที่พวกเรามีนะครับ ข้อมูลที่พวกเรามีเนี่ยพอเราดูจากกลุ่มผู้บริโภคโดยรวมนะครับ สิบแปดถึงห้าสิบ นี่คือคุณลักษณะของแบรนด์ที่เขาเชื่อว่าเป็นแบรนด์ที่เป็นแชมเปี้ยน เป็นแบรนด์ที่เขา prefer เป็นแบรนด์ที่เขาจะ consider สังเกตไหมครับ มันเป็น element ที่เกี่ยวกับฟังก์ชันเท่านั้นหรือเปล่า ไม่ได้เกี่ยวเลยนะครับ แต่มันเป็นฟังก์ชันที่เกี่ยวกับเรื่องของการ connect ด้วยอารมณ์ ความ dynamic ความ different stylish innovative friendly authentic นะครับ หลายหลายแบรนด์เลยครับ พอจับจุดตรงนี้ได้เนี่ย การ create campaign ก็จะน่าสนใจมากขึ้น มีแบรนด์แบรนด์หนึ่งนะครับที่ผมอยากจะตบมือให้นะครับ เป็นแบรนด์ที่อยู่ในประเทศแถบสแกนดิเนเวียน เขาใช้ Creative Convergence ด้วยไอเดียที่น่าสนใจมาก สินค้าของเขาคือเขาขายโปรตีนพร้อมดื่มในกล่อง ยู เอช ที ยี่ห้อชื่อว่า Genomax ถ้าเกิดวันนี้เราจะต้องทำแคมเปญขายโปรตีนพร้อมดื่มยี่ห้อเกนโนแม็กซ์นะฮะ เราจะพูดว่าอะไรครับ ผมเชื่อเลยแว็บแรกของพวกเราจะบอกว่ามีประโยชน์ กินอิ่มสบายท้อง ช่วยทำให้แข็งแรง ถูกไหมฮะ แต่ไอ้เจ้าเนี้ยเขาเริ่มอย่างที่เมื่อกี้ผมได้เกริ่นกับท่านผู้เข้าร่วมสัมมนาครับ ว่า Creative Convergence ควรเริ่มจากผู้บริโภคก่อน เขาถามครับว่าใครจะเป็นคนซื้อ ใครจะเป็นคนที่กินโปรตีนพร้อมดื่ม ปรากฏว่าเขาไปเจอว่า อ๋อ คนกินโปรตีนพร้อมดื่มเป็นคนที่ออกกำลังกายครับ ส่วนใหญ่แล้วเป็นผู้ชาย แล้วเขาก็ไปสำรวจครับ ไอ้พวกคนที่กินโปรตีนพร้อมดื่ม แล้วออกกำลังกายส่วนใหญ่แล้วเวลาไปที่ยิมเนี่ยมันกินอะไร ปรากฏว่ามันพกกล้วยไปด้วย มันก็เลยออกมาเป็นแคมเปญนี้ครับ ว่ากล้วยมันเป็นอาหารของลิง คุณออกกำลังกายแล้วคุณเอากล้วยไปที่ยิม คุณกำลังแย่งลิงกินอาหาร ถ้าเกิดลิงไม่มีอาหาร ลิงตายหมดโลก เห็บบนตัวลิงจะไม่มีที่อยู่และจะไม่อยู่บนตัวคุณ หัวใจของแคมเปญที่เขาพูดนะครับ คือเรื่องของ Bananageddon หรือเมื่อวันโลกสิ้นกล้วย เกี่ยวอะไรกับโปรตีนไหมฮะ แต่สิ่งที่น่ารักคืออย่างนี้ครับ See the movie before it's too late เขาเอาไอเดียเนี่ยครับว่า เฮ้ย อย่ากินเลยกล้วยอ่ะ มากินเขาเถอะนะครับ แล้วเขาก็ทำออกมานะครับ เป็นเรื่องราวของลิงตัวหนึ่งที่น่ารักมากนะครับ สามารถที่จะพูดในเรื่องของ benefit ได้ชัดเจนมาก บอกว่าถ้าเกิดกินเกนโนแม็กซ์ขวดนี้เนี่ยนะครับ มันเท่ากับกล้วย ยี่สิบ ผล แล้วลองไปดูสิครับ ว่าเขาคุยกับพวกเรายังไง ทำไมมันถึงประสบความสำเร็จมากนะครับ โดยเฉพาะยิ่งในสแกนดิเนเวียนขอเสียงด้วยนะครับ
Hello, humans. My name is Boo. Please stop eating all my food. Bananas are for monkeys. We are related, you know. Would you kill your own family? Don't eat bananas after working out. Drink Gainomax instead. It's twice the carbs and twenty times more protein for you. And more bananas for me.
มีลูกผู้ชายต้องมาเบ่งกล้ามให้เราดูไหมครับว่ากิน โปรตีนแล้วทำให้ร่างกายแข็งแรง ไม่มีนะฮะ แต่ by idea ของเขาเนี่ยนะครับ มันสามารถทำออกไปในทุกๆแพลตฟอร์ม แล้วมัน converge กันได้นะครับ มีแพลตฟอร์มที่เป็นไวรัลนะครับ ไวรัลก็ออกมาพูดว่า โอ้โหพอลิงไม่มีแล้วเนี่ย คนเกิดความโกลาหลกันนะครับ หรือแม้กระทั่งทำเป็นแบบลิงจูออนนะครับ ออกมาบอกว่าหยุดทำลายล้างเผ่าพันธุ์ของฉันได้แล้ว เธอไปกินอะไรที่มนุษย์ควรกินนะครับ ถ้าเกิดเอาออกมาทำเป็นไอเดียทางการตลาดอื่นๆ น่าสนใจมากครับ ทุกหนึ่งกระป๋องที่คุณซื้อ หนึ่ง ดอลลาร์จะเอาไปบริจาคให้สมาคมพิทักษ์ลิงอูรังอูตังที่เกาะชวานะครับ ของที่ออกมาเป็นพวกของแถมนะครับ ว่าถ้าเกิดซื้อกี่ขวดได้เท่าไหร่ซื้อ หก แพ็ควันนี้คุณจะได้ลิงกลับไปบ้านไปนอนกอดฟรีหนึ่งตัว มันทำให้แคมเปญเกิดความน่าสนใจ แล้วเวลาคนเจอแคมเปญอะไรแบบนี้ครับ พฤติกรรมของเราจะทำไมฮะ เราจะแชร์ครับ และตรงนี้แหละครับ คือ Impact ของงาน Creative ที่ perform เราจะต้องทำให้มันเกิด social engagement เกิดคนที่เป็นกระบอกเสียงให้กับพวกเราได้นะครับ Drink it after sport ชัดมาก positioning ของเขา สิ่งที่เขาพยายามบอกของเราบอกว่าไอ้ตัวเนี้ยควรกิน after working out นะครับ เพราะว่า it's twice the carb มีคาร์โบไฮเดรตสองเท่า and twenty times more protein for you and more banana for me บทบาทของลิงกับบทบาทของแบรนด์มันลงตัวมากนะครับ เพราะฉะนั้นเป็น case study ตัวหนึ่งที่ผมคิดว่ามันเป็นการเอา creative มา converge กันในเรื่องราวที่คุณก็ยังขายของได้นะครับ แต่หลาย ๆ ครั้งนะครับ เวลาเราเจอลูกค้านะฮะประทานโทษนะฮะนี่อาจจะบ่นด้วยความเป็นคนโฆษณานะฮะขอโลโก้ใหญ่ ๆ ขอ product shot ใหญ่ ๆ นะครับ อันไหนคือ benefit นะครับ เวลาคนดูทีวี หรือเวลาคนดูงานโฆษณาครับ เขาไม่ได้ตั้งหน้าจอแล้วก็เปิดจูนเครื่องเพื่อที่จะดูว่าแบรนด์ต้องการจะบอกว่าดียังไงนะฮะ แต่ advertising คือ a part of their entertainment ถูกไหมฮะ ถ้าเกิดเราหลุด trick ข้อนี้เมื่อไหร่ แล้วเราพยายามจะ hard sell เอา pack shot กระแทกกระแทกเข้าไปเมื่อไหร่นะฮะ คุณจะไม่ต่างจากพวกยาที่แบบทากันเชื้อราเวลาน้ำท่วม ผมว่าผู้บริโภคมีคลาสขึ้น เรา sophisticate ขึ้น เรามีรสนิยมต่อการเปิดรับ message ของแบรนด์มากขึ้น เพราะฉะนั้นนักการตลาดต้องให้เกียรติผู้บริโภคนะฮะ อย่าพยายามยัดเยียดครับ เมื่อไหร่ที่คุณยัดเยียดเขาจะเดินหนีคุณฮะ เหมือนกับพี่เดินเข้ามาหารุ่นไหนล่ะครับใน Power Buy นะครับ Creative เวลาเรา develop กันเนี่ยผมเชื่อเลยใครอยู่ในโลกโฆษณาใครอยู่ในโลกการตลาดหน้าตามันจะประมาณนี้ฮะ ลูกค้า brief มา เราไป brief creative creative กลับไป present storyboard พอได้ storyboard เอาไปทำงานวิจัย ใครคิดทำงานในกระบวนการนี้อยู่นะครับ คุณกำลังขุดหลุมให้กับงานโฆษณาของคุณนะฮะ System แบบนี้เขาใช้กันเมื่อ ห้าสิบ ปีที่แล้วฮะ เมื่อสินค้าต่อหนึ่ง category เนี่ยมีไม่เกิน สาม ยี่ห้อ รูปแบบที่คุณ sequential ความคิดของคุณว่าค่อยๆ brief ค่อยๆ มาจากแผนกไปสู่แผนกหนึ่งเนี่ยนะคุณกำลังขุดหลุมให้ตัวคุณเองอย่างชัดเจนเลย งานโฆษณาที่ดีหน้าตามันต้องเป็นแบบนี้ฮะ หัวใจหลักของการทำงานโฆษณาของคุณคุณจะทำไปเพื่อตอบเป้าประสงค์อะไร คุณมุ่งหวังอะไรในเชิงพาณิชย์คุณมุ่งหวังอะไรในเชิงของการสื่อสาร ถูกไหมฮะเสร็จปุ๊บไอเดียอะไรล่ะที่จะเอามาถอดรหัสไอ้กลยุทธ์ตัวนั้น แล้วไอเดียในรูปแบบเนี้ย มันเอามาตีความออกมาเป็นเรื่องราวต่างๆที่ใช้ channel ที่แตกต่างกันได้อย่างไร นะครับถ้าเกิดเราสามารถที่จะทำให้ได้เกิดเป็นหน้าตาของโดนัทตัวนี้ ผมเชื่อว่า ad ของเรามัน